สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ นี่ตอนนี้ก็โอ้โห ใบหน้าหล่อมากตอนนี้ ไม่รู้เดินอะไรนะ แต่ถ้าใครติดตามคลิปก็จะรู้ว่าผมโดนอะไรครับ คือตอนนี้เพื่อนๆลองทายนะครับ ว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องทายหรอกนะครับ ทายไม่ถูกหรอก แต่ตอนนี้อ่ะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของบ่าวเบียร์นะครับเนี่ยเขากำลังทำงานกันอยู่รบกวนปะ
บ่ให้ได้เลยครับ
ได้ปะนี่เราบ่าวเบียร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับ เออ ลืมไป
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ผม คนที่ผมควรเอ่ยถึงมากที่สุดก็คือสองคนนี้ครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยในคลิป เฮ้ย เดี๋ยวมึงยังเนี่ย
นะ
เนี่ยแล้วคนนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอคนนี้ไม่ต้องพูดดีกับมันก็ได้ <laughs> เป็นเพื่อนผมแต่ว่าบ่าวบ่าวเบียร์เนี่ย
ผมดู ดูบอลอยู่ครับ
อ่าเออแต่ว่าบ่าวเบียร์เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ให้ อ่า พาผมไปทานข้าวนะนี่ครับ แล้วก็ตอนนี้ให้คำแนะนำกับผมด้วยแนะนำอ่า
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขออยู่ข้างๆหน่อย
เออ
อ่า เป็นคนที่ให้คำแนะนำกับ อ่า วิธีการทำ YouTube กับผมด้วยนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้กำลัง <laughs> กำลังกำลังดึงมาทำ YouTube ด้วยนะ เพราะว่าบอยก็ทำ YouTube นะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็ทำแบบคลิปทั่วไปนะครับ
อ๋อ เป็นคลิปแบบ
กำลังจะดึงพี่วินต้นเข้ามาทำ YouTube เพราะว่าจะให้พี่วินต้นมีรายได้ตรง
บอก
YouTube ด้วยครับ ตอนนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่ ครับ
ก็ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่องบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ นี่
ช่องเรื่อง TikTok เบียร์สั่งมาอย่างเด้
บอก
ทุกคนแต่ก่อนเบียร์ไม่เคยเล่น TikTok กันนะครับ ไม่เคยครับ
อืม
ไม่เคยเล่น ไม่เคยอะไรเลย ก็เพิ่งมาสร้างเมื่อก่อนสองวันก่อน
กี่วัน สองวันก่อน
<laughs> มีคนติดตามเสย
มีคนที่ตามอยู่คนละ
ก็ฝาก เอฟ ซี พี่วินต้นด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับช่อง
อ๋อ
ช่องอะไรอย่างนะช่อง
ช่องใหญ่
บ่าวเบียร์ท่าพนม
อาบ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับ
Facebook ก็บ่าวเบียร์ท่าท่าบ่าวเบียร์ท่าพนมหมดเลย
ฝาก ครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่ง
ครับผม
อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมลุกขึ้นมาดูดิ
เออ
เออ ชื่ออะไรมาบอกหน่อยเร็ว เออ
โอเค
ขี้ข้านไร
เดี๋ยว
เออ
อ้วนนางยาก
นี่นะ นั่งยากว่ะอ่ะสามคนเลยนั่งด้วยกันเนี่ยอืม
ครับสวัสดีครับผมหนึ่งโอเปร่านะครับ
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนทำไมถึงตั้งชื่อหนึ่งโอเปร่า
อืม
อ๋อปกติชื่อผมชื่อจริงจะเป็นหนึ่งอุปรานะครับพอพอผมเอาไปตั้งใน
อ่า
Facebook คนก็เลยอ่านเป็นโอเปร่าผมก็เลยเอาชื่อนั้นมาเลย
อ๋อ
อ่า
โอเค ก็เพื่อนคนนี้นะครับ ก็มือถือที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่นะครับ ก็เป็นมือถือที่เพื่อนคนนี้นะครับ ให้ผมนะ มีเครื่องมือในการทำมาหากินในการถ่ายคลิปนะครับ ก็ขอบคุณเขานะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับนะ คนนี้ด้วยนะครับ จริงๆผมไม่อยากผมไม่ค่อยพูดดีกับมันหรอกไอ้คนเนี้ย
<laughs> เออฝากฝากติดตามช่องหนึ่งโอเปร่าด้วยนะครับ
เออ เออก็ฝากติดตามติดตามมาหน่อยนะครับ นะ
ผมอาจจะเฮเฮฮาฮาหน่อยนะบ้าบ้าบอบอ
เออ ครับผม แต่เราก็อย่างนี้แหละครับ
แต่แต่อย่าถือสานะครับ
อืมแต่ว่าเล่นกันบ่อยๆแบบนี้ แต่ข้างหลังก็เล่นกันอย่างนี้แหละครับตบหัวกันปั๊บอย่างเงี้ย
เฮ้ยทรงผมเสียทรงผมเสียบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอเค
มันมันตบหัวตบหัวติดกัน
เออตอนนั้นเราต้องตบหัว
ทรงผมเสียทรงผมเสีย
โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็พาดูบ้านบ่าวเบียร์นะครับด้านใน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอีกทีจะพูดก่อน ฝากให้กำลังใจวินต้นด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบเหมือนผิดพลาดอีโก้สูงไปเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขาพร้อมจะรับฟัง เอฟ ซี ทุกคน แบบว่ารับคำติชม
อืม
อ่า เหมือนจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็ได้อ่าเดี๋ยวผมทำให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปเลย
เออแล้วพรุ่งนี้เราไปวิ่งออกกำลังกายกัน
อ่าพรุ่งพรุ่งนี้นะครับ ผมจะไปพาวินต้นไปวิ่งออกกำลังกาย
มาดูเดี๋ยวเดี๋ยว ดูกันว่าพรุ่งนี้ใครจะออกมาก่อนนัดกันกี่โมง เอาเวลาเลยถ้าใครออกมาช้าต้อง
ถ้าถ้าใครออกมาช้า เสียเครื่องเครื่องดื่มชูกำลัง
อ่า
เฮ้ยน้ำเปล่าดีกว่าเนาะ
อ่าน้ำเปล่าดีกว่า
เออชูกำลังมัน
อ่า
เออน้ำเปล่านะครับ เสียนะครับ
อ่าถ้าใครออกมาช้ากว่าเวลาที่เราเราเราตกลงกันไว้ ใช่ไหม
ค่อยขี้ข้านเด้
แล้ว แล้วบ่าวเบียร์เป็นกรรมการนะ
โอ้โห
โอ้โห
ปล่อยไปน้ำหมดเนี่ย
เออบ่าวเบียร์ต้องไปด้วยเออ
ถ้ามาเบียร์มาซ่าดิ
ถ้าบ่าวเบียร์มาช้าก็
เสีย
คูณสอง
น้ำอ่า
อ่า คูณสองเสียคูณสอง
ครับ โอเคเลย
งั้นวันนี้เรานัดกันกี่โมง
ครับ เอาไม่ต้องนัดนะครับ ถ้าใครมาประมาณ เกินไอ้
ไม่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 มันต้องมีเวลากำกำหนดเอาไว้สิ
เอาประมาณตีตีห้าครึ่งเนาะ
ตีห้าครึ่ง
หรือว่าหกโมง
มันยังไม่เห็น
เฮ้ยตีห้าครึ่งมันสว่างแล้วตอนนี้นะครับ
โอเคตีห้าครึ่ง ตีห้าสามสิบนาทีนะครับทุกคนนะใครมาช้าโดนนะครับโอเคก็
อืม โอเคนะครับมา
อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับหนึ่งโอเปร่าและก็บ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับทั้ง TikTok แล้วก็อ่า YouTube Facebook นะครับนะ
ยูทูบ Facebook
หนึ่งโอเปร่าวัยรุ่นทรงโจรนะครับ
<laughs> ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับขอบคุณ
โจรแค่หน้านะครับ แต่ใจดีนะครับ
อ่า ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจนะครับทั้งผมแล้วก็อ่า คนที่เขาคอยช่วยเหลือช่วยเหลือผมนะครับนะ ผมขอบคุณมากนะครับนะซึ้งมากเลยผมทำคลิปไปแล้วล่ะแต่ว่า พอดูคลิปนั้นทีไรคือน้ำตาจะไหลนะครับมันตื้นตันนะขอบคุณจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาติดส่งท้ายไหม
ก็เลยก็เลย
ยัง